วันนี้เมนูคั่วรอกครับผม ข่าตะไคร้เพิ่มความหอม หั่นเลยครับ ตะไคร้หั่นครับผม หั่นตะไคร้บางๆ ครับผมนะครับ สมุนไพรเพิ่มความหอมนะครับ แล้วใบมะกรูดซอยครับผม
ซอยถี่
ๆ ซอยไปครับผม ใบมะกรูดซอย หอมๆ ครับผม ครับผม วันนี้เมนูคั่วรอกครับผมนะครับ ไปทำกันเลยครับผม หางกะทิใส่ลงไป โอเค ข่าตะไคร้ใส่ลงไปครับผม ผัดข่าตะไคร้ก่อนนะครับผม หอมๆ ครับผม หอมๆ เครื่องแกงครับผม เครื่องแกงใส่เกลือเรียบร้อยครับผม ใส่ลงไป โอ้ยครับผม เน้นเครื่องแกงนะครับนะ เครื่องเเกงใต้สุดยอดอยู่แล้วครับผม เอาครับผม ต่อผม รอกใส่ลงเลยครับผม ใส่ลงไป
เลย
โอ้โห นะครับผม รอกบิน รอกบินครับผม ผัดนะครับผม ผัดให้เข้าเครื่องครับผม ผมตับครับผม รวนเนื้อให้เข้าเครื่องนะครับผม นะครับ ชิมครับผม นะครับ ชิมนิดลาว นะครับ ไม่รู้ถึงไหนมั่งนะครับนะ ชิมเลยก่อน ผ่านครับผมนะฮะ เดี๋ยวใส่หัวเทจบครับผม ยก เกลือใส่ลงไปครับผม ผงนัวใส่ลงไปครับผม ใส่มากหรอยมากครับผม นะครับ กวน กวน กวนครับผม กวน กวนพี่น้องเออ กวนให้เข้าเครื่องครับ เอาครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งนะครับนะ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับผม ใส่หัวเทครับผม นี่ครับผม หัวเทครับ หัวเท ใส่ลงเลยครับผม หัวเทหอมๆ นะครับผม อายะ อร่อยนี่เมนูนี้ครับผม กวนนะครับ กวนให้หัวเทมันเข้าเนื้อนะครับนะ อย่าเด็ด
เหนียวเลือก
ครับผม ชิมครับผม
ร้อนร้อน
ผ่านครับผมเมนูนี้ คั่วรอกนะครับ ได้นะ
ได้
ถึงเท ถึงเครื่องแกงเคยเลย พอดีเลย เนื้อมันไม่แข็งนะ
ไม่ ใช้ได้ รสชาติใช้ได้
โอเคครับผม
เหมือนอะไรอะ
ผ่านครับผม วันนี้นะครับ เมนูคั่วรอกนะครับนะ ครับ คั่วเทรอกนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ไปกินข้าววะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันครับผม วันนี้แคบครับผม กินข้าว เดี๋ยวไปทำงานต่อครับผม ครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ใบมะกรูดใส่ลงไป โอ้โห ครับ หอมๆ ครับนะ ปิดท้าย เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับผม กับเมนูคั่วรอกครับนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม มาครับผม ชิมครับ คั่วรอกนะครับ คั่วรอกครับผม นะครับ เป่าก่อนด่วน เนื้อมันจะแบบเหนียวๆ กรึบๆ นะครับ รสชาติดีครับผม นะครับ คั่วรอกนะฮะ ครับผม